สวัสดีครับแฟนบอล Suphanburi FC วันนี้ SuphanFC TV มีเรื่องดีๆมาฝากแฟนๆกันอย่างเช่นเคยนะครับ และเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียว เพราะสโมสร Suphanburi FC จับมือกับแกนสปอร์ตผู้สนับสนุนชุดกีฬาและอุปกรณ์กีฬาให้กับสโมสร จัดลดราคาสินค้าครั้งยิ่งใหญ่ 30-50% ตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน ถึง 10 ตุลาคมนี้ เพื่อเอาใจแฟนบอลก่อนจะกลับมาลุ้นช่วงโค้งสุดท้ายไทยพรีเมียร์ลีก 2014 และการลุ้นแชมป์ FA คัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร เสื้อแข่งของเราทุกสีตั้งแต่ไซส์ 2S จนถึง XL จากเดิมตัวละ 650 บาท ลดเหลือตัวละ 390 บาท พร้อมแถมเฟกตาผู้สนับสนุน True และ BNH ฟรีทุกตัว เสื้อซ้อมทุกสีตั้งแต่ไซส์ 2S จนถึง XL จากเดิมตัวละ 325 ลดเหลือตัวละ 228 บาท เสื้อโปโลทุกสีไซส์ 2S จนถึง XL จากเดิมตัวละ 495 บาท ลดเหลือตัวละ 347 บาท เสื้อยืดโลโก้สโมสรทุกสีไซส์ 2S จนถึง XL เหลือเพียงตัวละ 179 บาท หมวกสปอร์ตทุกสีเหลือใบละ 203 บาท หมวกฮิปฮอปมี 3 สีเหลือใบละ 145 บาท แก้วน้ำโอเชียลการ์ด 6 ใบเหลือชุดละ 173 บาท กระเป๋าช้อปปิ้งลดเหลือใบละ 96 บาท โอ้โห ลดกันขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เรียกว่าไม่ได้มีแบบนี้บ่อยๆนะครับ แฟนๆ คนไหนที่สนใจก็อย่าลืมแวะมาที่ Suphanburi FC Shop ได้นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 084-156-6156 เลยนะครับ
Audio Jungle.